เราไม่ได้ตัดแว่นบ่อยๆทุกปี อย่างตัดครั้งหนึ่งถ้าได้แว่นดีๆกรอบดีๆแล้วก็น้ำหนักเบาทนทานนะครับบางที นั่งทับก็ยังไม่หักก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ นายแพทย์สดุดีพีรพรรัตนาครับเป็นแพทย์โรคไตครับตอนนี้อายุ 40 ปีตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นช่วงมัธยมปลายมันก็มาลองดูกรอบแว่นที่ร้านตอนนั้นร้านยังอยู่ที่เอราวัณก็ขึ้นไปซื้อกรอบแว่นหลังจากนั้นก็เลยมาลองตัดดูที่นี่ทำแว่นละเอียดกว่าที่อื่นรู้สึกว่าให้ความใส่ใจกับการวัดสายตาอย่างละเอียดมีหลายขั้นตอนทำให้ชัวร์ว่าเราจะใส่แล้วสบายเห็นภาพชัดเจนดีมากเลยครับชัดเจนดีติดตามหลังการขายด้วยว่าเราใส่แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกประทับใจครับส่วนใหญ่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะนั้นวันหนึ่งก็อาจจะประมาณ 6-8 ชั่วโมงเลยมีดูโทรทัศน์บ้างแน่นอนโทรศัพท์ก็ใช้เยอะใส่แว่นทั้งวันแทบจะถอดตอนเดียวคือตอนนอนเนื่องจากใส่มานานตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะร่างกายไปแล้วนะครับถ้าขาดแว่นก็แทบจะมองไม่เห็นพอได้แว่นดีๆสักอันหนึ่งคุณภาพดีน้ำหนักเบามันก็ทำให้รู้สึกเราใส่สบายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรอย่าง ISOPTIK คิดว่าเป็นที่ให้บริการการวัดสายตาที่มีคุณภาพวัดอย่างละเอียดเลยแล้วก็ความเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับเลือกแว่นที่เราคิดว่าเราใส่สบายผมคิดว่าน้ำหนักนี่เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะคนที่สายตาสั้นมากๆที่ต้องใช้เลนส์ขนาดหนาพอน้ำหนักเบาเนี่ยทำให้เราใส่สบายขึ้นก็จะรู้สึกแตกต่างเลยเมื่อใส่แว่นที่คุณภาพดีแล้วก็น้ำหนักเบายอมลงทุนนิดนึงคิดว่าคุ้มครับเราไม่ได้ตัดแว่นบ่อยๆทุกปีอย่างตัดครั้งหนึ่งถ้าได้แว่นดีๆกรอบดีๆแล้วก็น้ำหนักเบาทนทานนะครับบางที นั่งทับก็ยังไม่หักก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ